ตั้งแต่ที่ตรวจพบสารหนูปนเปื้อนในแม่น้ำกกนะครับเราบอกแล้วครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ไม่ได้ส่งผลอันตรายต่อสุขภาพร่างกายของคนเท่านั้นเรื่องอันตรายของสุขภาพร่างกายแน่นอนครับเป็นอันดับหนึ่งแต่ประเด็นถัดมาครับก็คือรายได้ที่หายไปจากการท่องเที่ยวนะครับอย่างที่หาดเชียงรายครับจุดนั้นเนี่ยเคยเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญคนชอบไปเล่นน้ำคลายร้อนนะครับไปที่ซุ้มที่แพอาหารไปใช้บริการในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้แต่ตอนนี้ผู้ค้าครับบอกว่าซบเซาแล้วก็แย่ซะยิ่งกว่าช่วงโควิด -19 ครับ ร้านอาหารริมแม่น้ำกกบริเวณสวนสาธารณะหาดเชียงรายที่บ้านป่างิ้วตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายนะครับจุดนี้ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคลายร้อนยอดนิยมในช่วงสงกรานต์นะครับแต่ปีนี้ครับมีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนบางตาครับหลังจากมีการตรวจพบสารหนูและสารตะกั่วปนเปื้อนในแม่น้ำกกครับการสังเกตนะครับพบว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่พักผ่อนแล้วก็ใช้บริการอยู่ตามร้านอาหารครับเลี่ยงลงไปสัมผัสน้ำเพราะกังวลเรื่องการปนเปื้อนครับ
ถ้าผมว่าถ้านักท่องเที่ยวทราบอาจจะมีผลกระทบนะครับ เขาอาจจะไม่กล้าลงเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราก็มา
ถ้ามากินปกตินักท่องเที่ยวน่าจะมาอยู่เพราะว่าบรรยากาศมันดี แต่ลงเล่นน้ำถ้าเขาทราบเขาอาจ จะไม่ค่อยเล่นน้ำกันนะครับ
ที่ผ่านๆมาเราเคยเห็นน้ำมันขุ่นแบบนี้ไหม
เอาปกติผมมามันใสนะฮะ อันนี้คือขุ่น ไม่แน่ใจว่าช่วงน้ำฝนตกหรือว่า มีทรายเยอะขึ้นผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เจ้าของร้านอาหารที่หาดเชียงรายบอกว่าปกติช่วงสงกรานต์จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเล่นน้ำพักผ่อนจำนวนมากค่ะจะมีรายได้วันละ 3-4 หมื่นบาทแต่ปีนี้หลังมีรายงานพบสารปนเปื้อนในน้ำแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเลยวัตถุดิบอาหารที่ซื้อมาเตรียมไว้เสียหายและบอกว่าสถานการณ์เวลานี้แย่ยิ่งกว่าตอนโควิดระบาดและอยากให้ภาครัฐเร่งแก้ไขค่ะ
คนจะมาเที่ยวสงกรานต์
หวังอยู่ค่ะยังหวังอยู่ถ้าเขาประกาศว่าทำได้แล้วทำน้ำให้มันดีแล้วเนาะไม่มีสารหนูอะไรนี่ก็ยังหวังอยู่เพราะมันยังไม่ถึงเทศกาลไง
แต่มันระยะเวลามันก็เหลือไม่กี่วันแล้วอะ
แม่ค้าก็ยังหวัง ค่ะความหวังก็ยังมีอยู่
ครับแต่ตอนนี้ก็คือแย่เลยใช่ไหม
ค่ะแย่แย่แย่มากๆเลย แย่ยิ่งกว่าโควิดอีกโควิดนี่คนยังมาทอบแล้วก็ปิด เราก็ยังทันเนาะ ทันได้อยู่
นี่เหลือวันละเท่าไหร่
ขณะที่การเก็บตัวอย่างน้ำในแม่น้ำสายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อไปตรวจสอบคุณภาพน้ำเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับล่าสุดผลวิเคราะห์พบว่าแม่น้ำสายมีสารหนูปนเปื้อนวัดได้ที่ 0.014 มิลลิกรัมต่อลิตร เกินค่ามาตรฐานครับ ซึ่งอยู่ที่ 0.010 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ส่วนน้ำประปาที่ผ่านกระบวนการผลิตของการประปาแล้ว คุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับ ใช้อุปโภคบริโภคได้เป็นปกตินะครับ ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยณรงค์เศรษฐเชื้อ อาจารย์ประจำภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ แล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม บอกว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือโลหะหนักที่ปนเปื้อนอยู่ในแหล่งน้ำครับ อาจจะไปตกค้างในสัตว์น้ำหรือว่าพืชหรือไม่ จึงจำเป็นที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องไปตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับ สำหรับแนวทางในการลดผลกระทบครับ มองว่ามีแค่ทางเดียวครับ คือต้องหยุดกิจกรรมที่ทำให้เกิดสารหนูหรือโลหะหนัก แล้วก็ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งรัฐบาลไทยจะต้องเร่งเจรจากับเมียนมาและกลุ่มชาติพันธุ์ในการหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันครับ